คลิปนี้จะพาไปเที่ยวพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ค่าเข้าชม สามหมื่น กีบนะครับ หรือประมาณ สี่สิบห้า บาทไทยนะครับ พระธาตุหลวงสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองเวียงจันทน์ครั้งแรกในราวปีพศสองร้อยสามสิบแปด นะครับ โดยพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ครับ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากเมืองราชคฤห์ครับ ต่อมาปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้า สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช ได้ย้ายราชธานีมายังเวียงจันทน์ และได้สร้างองค์พระธาตุหลวงขึ้นใหม่ ครอบทับองค์เดิม ซึ่งมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูม และได้ชื่อว่าพระธาตุหลวง หรือพระเจดีย์โลกาจุฬามณี ซึ่งเป็นปูชนียสถานสำคัญยิ่งของกรุงเวียงจันทน์ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลาวทั้งประเทศ พระธาตุหลวงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศลาว และปรากฏอยู่บนตราแผ่นดินของลาว จะมีรูปพระธาตุหลวงเป็นภาพประธานในดวงตราแผ่นดิน พระธาตุหลวงมีความสูง สี่สิบห้า เมตร ฐานกว้าง หกสิบเก้า เมตร มีพระธาตุขนาดเล็ก สามสิบ องค์ และจะมีหอไหว้ทั้งสี่ด้าน ให้ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรเรื่องความสำเร็จโชคลาภ และความเป็นสิริมงคลได้ครับ และบริเวณระเบียงคดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และโบราณวัตถุมากมาย พระพุทธรูปโบราณ ศิลปะล้านช้างจำนวนหลายองค์เรียงรายอยู่ตามระเบียงนะครับ ซึ่งแต่ละองค์ล้วนงดงามมากนะครับพระพุทธรูปสำริดในศิลปะแบบล้านช้างนะครับ งดงามทุกองค์เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบของเก่าของโบราณแบบผมนะครับ สามารถดูกันได้เพลินเลยนะครับ มีแต่องค์งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ สายพระเก่านี่ถูกใจมากแน่นอนครับ และนี่คือรูปสลักของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอมนะครับ และฝั่งนี้จะเป็นงานแกะสลักหินทรายนะครับ ศิลปะขอมครับ ตั้งแต่อาณาจักรศรีโคตบูรณ์และยุคทรายฟองครับเก่าแก่ถึงศตวรรษที่สิบเลยนะครับ มีการค้นพบชิ้นส่วนงานแกะสลักหินทราย ทั้งพระพุทธรูปและใบเสมานะครับ ศิลาจารึกทับหลัง หรือชิ้นส่วนทางสถาปัตยกรรม โบราณวัตถุหินทรายเหล่านี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่บ่งบอกถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรม และศาสนาที่หลากหลายในดินแดนเวียงจันทน์ในอดีต และนี่คืออนุสาวรีย์พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านช้าง ทรงย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมายังเวียงจันทน์ และสร้างพระธาตุหลวงขึ้นมานะครับ ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้า ครับ ต่อมาเราก็เดินเข้ามาในวัดธาตุหลวงใต้นะครับ มาไหว้พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ และไหว้รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ต่อมาเราก็เดินมาที่วัดธาตุหลวงเหนือนะครับ ตัววัดมีสถาปัตยกรรมแบบลาวที่สวยงาม โดดเด่นด้วยหน้าจั่วที่มีการฉลุลายสีทองอย่างประณีตครับ และหลังคาซ้อนกันหลายชั้นครับ มาเที่ยวเวียงจันทน์ต้องมาเที่ยวชมพระธาตุหลวงนะครับ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ